จะโทรบอกให้ช่วยจะตายแล้วยังทำไม่ได้ ชลิตเฟื่องอารมณ์เล่าอาการป่วยหนัก ขยับตัวไม่ได้อยู่คนเดียวครึ่งวัน เหมือนจิตลอยอึฉี่แตกมีหัวใจหยุดเต้นบ้างรักษาเกือบเดือน มาเตือนภัยสุขภาพนักแสดงรุ่นใหญ่ชลิตเฟื่องอารมณ์จากแข็งแรงดีอยู่ที่สวนตลอดไปคุมสวนทุเรียน ตัดทุเรียนเองเกิดอาการป่วยหนักกระทันหันเล่าเหตุการณ์ในรายการแฉถึงอาการขยับตัวไม่ได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ว่ารู้สึกตัวแต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โทรศัพท์ยังหยิบไม่ได้ใจอยากโทรบอกช่วยหน่อยกูจะตายอยู่แล้ว นักแสดงรุ่นใหญ่เล่าอีกว่าทำอะไรไม่ได้อยู่ที่พื้นจะคลานแบบทหารก็ทำไม่ได้อยู่ดีๆมันไม่มีแรงไม่มีสาเหตุมันเป็นอย่างนั้นเรามานอนตรงไหนเรายังไม่รู้มันลอยเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นกรกฎาคมอยู่ที่สวนอยู่คนเดียวมีคนงานอยู่แต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเรา มีอะไรจะโทรศัพท์เรียกใช้งานก็โทรศัพท์แต่ขณะนั้นมารู้สึกตัวโอ๊ยกูเป็นอะไรเนี่ยจะตายไหมเนี่ยหรือเราตายไปแล้วหรืออะไร ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเข้านอนปกติตื่นเช้ามาก็ปกติเดินชั้นบนลงมาข้างล่างอยู่ดีๆมันหายไปอย่างนั้นพยายามช่วยตัวเองติดต่อคนนั้นคนนี้ทำไม่ได้แค่เปิดประตูล็อกยังไม่ได้ ยกมือไม่ขึ้นอยู่ดีๆเหมือนคนโดนตัดสวิตช์ตัวเองทำอะไรไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้ อยู่กับพื้นตั้งแต่หกโมงเช้ายันเที่ยงครึ่งวันมีคนจากข้างนอกมาดูสวนเห็นชลิตไม่ออกจากบ้านสักที เลยมาดูที่บ้านโชคดีเราไม่ได้ล็อกประตูพูดได้แต่ทำอะไรไม่ได้บอกให้ไปเปิดประตูข้างหลัง เขาเลยเข้ามาช่วยได้ถามว่าแล้วระหว่างนั้นหกชั่วโมงรู้สึกยังไงนักแสดงรุ่นใหญ่เผยว่าเหมือนลอยเหมือนจิตออกข้างนอกจากตัวเราทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ไปไหนแม้กระทั่งไปถึงโรงพยาบาล ยังไม่รู้อึฉี่แตกยังไม่รู้เลยทำอะไรไม่ได้เขาบอกแย่แล้วไปโรงพยาบาลก็บอกไม่ไป ด้านน็อตวรฤทธิ์พิธีกรลูกชายถึงกับตกใจบอกขนาดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ยังจะไม่ไปโรงพยาบาล มดดำลูกๆไม่มีใครรู้ชลิตไม่มีใครรู้น็อตไม่รู้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็เพิ่งรู้นะพูดตรงๆเขาไม่เล่าให้ใครฟังเลย ถามก็ไม่บอกเขาไม่เล่าให้ใครฟังเลยทุกคนในครอบครัวเพิ่งรู้ดีเทลทั้งหมดเพิ่งรู้เพิ่งฟังจากปาก ไม่บอกอะไรบอกแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น็อตยังเล่าอีกว่าวันนั้นคนงานโทรมาบอกพ่อเป็นอะไรไม่รู้เรากำลังทำงานอยู่ก็ตกใจ อารมณ์หมอก็จะพูดแง่ร้ายตลอดกูก็ใจคอไม่ดีพ่อจะเป็นอะไรหรือเปล่า ชลิตหมอก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรสาเหตุมาจากไหนจนปัจจุบันนี้ยังไม่บอก มดเขาบอกธาตุแตกชลิตไม่รู้ตัวเลยเหมือนลอยน็อตจะเอาเข้ากรุงเทพมหานครเขาไม่ยอมเข้าเขามีหมอประจำตัวอยู่จันทบุรีอยู่แล้ว เขากลัวเข้ากรุงเทพมหานครต้องมาเริ่มใหม่อีกชลิตภาษาชาวบ้านเขาบอกเป็นไฟลามทุ่งมดดำเกิดจากแผลไม่รู้เป็นมาตอนนั้นหรือเปล่า มดดำติดเชื้อในกระแสเลือดแน่นี่ไงเปิดแผลที่ขาบวมมันเป็นเหมือนไฟไหม้แต่ไม่เจ็บไม่ปวด เพิ่งไปเห็นตอนไปโรงพยาบาลว่ามีแผลตุ่มตุ่มพองพองหมอจับล้างขาทำให้พองพองแตกสามเดือนแล้วอยู่สภาพนี้ น็อตโทรคุยกับหมอตลอดหมอก็บอกติดเชื้อในกระแสเลือดแต่เกิดจากอะไรสาเหตุอะไรก็บอกยังตรวจสอบ ชลิตเขาบอกเราเดินสวนบ่อยเจอยาฆ่าหญ้าแล้วไม่ได้ใส่บูทเศษเคมีมาโดนขาแต่ไม่มีอาการอะไรเลย ชลิตอยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนมีหัวใจหยุดเต้นบ้างอะไรต่ออะไรแทบไม่รู้สึกตัว แต่หลังจากรักษาแล้วทำทุกอย่างก็ดีขึ้นตามลำดับ ออกรบแล้วที่เคยสูบบุหรี่วันละสองซองก็ไม่ได้สูบ กาแฟก็ไม่ดื่มงดหมดเลยคลิปรายการ